สบายดีพี่น้อง
อืมปลูกใต้ต้นนี่มันยังไม่ออก
สบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อ
สวัสดีครับ นี่ลุงพามาเที่ยว
เที่ยวป่า บุกป่า
นี่ต้นนี้สวยจังเลยนะเนาะ ต้นอะไร
บุกป่าผ่าดงยูงเนาะ อืม
มันเป็นเสาวรสเป็น มันเป็นยอดเสาวรสบ่
เสาวรสเหรอ
นี่
จักสิได้อีหยังพี่น้องเอ้ย พอลุงเท็นพามาบ่นี่ ไปทางไหนลุง
เอานิดนึง
เข้าห้องไหน เนี่ย
ลมเย็นมาแล้วถ้าจะได้จะได้บอกว่าเห็ดกำลังจะออก
อืม
ถ้าลมมาจากทางนี้ เราก็เข้าทางนี้
เฮ็ดน้ำแกง จักสิได้อีหยังท่านผู้ชมเอ้ย มารอลุ้นรอชมนำกันเด้อ
นี่เอาตัวนั้นก็ต้องเอาแต่ว่าเจ๊งแล้วดูแล้ว
อืมพี่น้องเอ้ย
ไหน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 
สิมาหาหน่อไม้ เจอเขาจะเอาไปเบิดแล้ว
เป็นไหนนี่
อืมเนาะ มาพะโล้แหน่กันนะ
เนี่ย
อืม
เนี่ย
โอ้ย จะแม่นมันสวยคัก
มันเหลือไว้ให้ลุงเลย งานเพิ่งจะโผล่ขนาดนี้เต็มบึ้บเลยรอบเนี่ย
ลุงว่าเมื่อวานลุงเห็นไว้สุดท้าย
ลุงมาเซอร์เวย์ไว้อะ ดูสิน่ะ นี่รอยที่ควร จับเนี่ยใหม่ๆ
เบื่อ เอาโลดแหนงมันนะ ทุกครั้งนะนะลุงอะซวย
อืมทำไมอย่างนั้นน่ะ
อีหลี
ทำไมเป็นอย่างนั้น ไหนก็สั้น ดูสิเนี่ยนี่คือกิ๊กเนี่ยเนี่ยแถวนี้เต็มบุ๊บเลย
น่ะเต็มเลยค่ะเราเอา กูจิ้งหรีดดีกว่าเบื่อ นี่นี่ตรงขาลุงนะ
ไหน ใช่บอก
อืม
บุนี่นะ เนี่ยเยอะใต้ต้นเนี่ย
ไม่เอาแล้วหน่อไม้นี่เบื่อ
หาย
เดินมาดูหน่อไม้ดูเห็ดเมื่อวาน
ถึงแล้ว
เห็นหน่อไม้ไว้
ตัวผู้
ว่าจะ พากันมาเก็บวันนี้ เจอพวกกันไปกินก่อน จบ
นี่ไงไอ้ยอ กัดมือ
ขุด ขุดจิ้งหรีดดีกว่า
นี่
ตัวผู้เลยลูกอ่ะ เดี๋ยวก็จะหาคุยให้ เพราะฝนมันตกมันมองยากเนี่ย ตื่นเลยใช่ไหม
ตอนที่มันตอนมันน้อยๆเต็มปุ๊บเลยแต่ใต้ต้นแค่นี้ การเชื่อ คือประมาณแสนเลย
ไป ลุงพาเดินออกกำลังกายแล้ว
ให้ครบเลยครับโอเคคุณย่าคุณยายครับผม
คุณย่าคุณยาย
คุณพี่ ที่กินได้สองร้อยสิบแต่แกเจ็ดรุ่นเนี่ยนู่นยันจบหนึ่ง สองถุงถุงสีแดงถุงร้านเมย์ เมื่อก่อนเนี่ยจะปุ๊บเลย
ด้วยนี่แม่นี่รอยจักรยานนี่
ง่าย
พี่น้องเอ้ยยันเยินแห้วอีกได้เฮา
ง่ายรถจักรยานจริงด้วย รถจักรยานมาคิดเลยเนี่ย เอาแล้วจักรยานไปไหนอ่ะจอดจอดวันนี้บอก เช้าดี
พี่น้องเอ๋ยสงสัยจะกินแห้วอีกแล้ว
มันก็มาวันเดียวกันนะ
อะทุ บ่เนาะเคยมาหาเฮ็ดอยู่พี่น้อง มาบ่ได้ก็ถือเขาเอาไปก่อนเฮ็ดเอาใหม่ก็เลยบ่ได้กินดอก พี่น้องเอ้ยมาฮอดนี่เขาก็เอาไปอีกแล้ว <sighs> เมื่อย
บอกแบ่งกันกิน
โอ้ย
ผมไม่พอแกงเลย
ย่างจนขาล้า ลมออกหูอีก โอ้ย หน่อไม้ก็เกือบสมมุติพ่อแกงจนเราบ่ได้ถ่าย เก็บผักขะแยงก่อนบาดนี้ โอ้โหลุงรอสัก ผักขะแยงเอามีผักขะแยงปลอมผักขะแยงจริงเนาะ
นี่
อือหือ
นี่
ล้างเอาลุง
เอาไปปลูกบ่
ล้างเอาแบบเอาแต่รากเลยว่าเอาแต่ต้นมันแล้วก็ล้างเอา
บอก
นี่พี่น้องอันนี้อันนี้นะเหม็นได้ สังเกตใบเพิ่นนี่ ดอกบัวบาน ตรงที่พ่อน้องเท็นมาเหยียบแมงตับเต่ากับยาปิยาดา มันก็เป็นมีกล้วยกับเจ้าเนาะ เออ อันที่ว่านี่หลายๆเนี่ยไม่ใช่ผักขะแยงนะพี่น้องไอ้ที่มันเหม็นๆน่ะ จ้ะ มันไม่หอม ผักขะแยงผูเนาะ ขออนุญาตพายางเบิ่ง เผื่อมีอีกกลุ่มนะ อื้อหือ จริงหรือปลอมตัวนี้ ของปลอมอีกแล้วจ้ะ กลิ่นเหม็นมากเลย น่าตัวนู้นก็น่าจะ น่าจะไม่ใช่ เบิ่ง พี่น้อง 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 เหม็นคือกันพี่น้องเอ้ย เหม็นค่ะ
เขาไม่ไปจิ้มกินไม่ได้แบบ
หืม
ยอดมันอะเขาโกงสีชมพูม่วง
ไข่มีอยู่หอยสลิหากบ่มีโต
นี่มันที่ได้หน่วยหนึ่ง
บ่
นู่นน่ะอ้วนนั่น
อุ้ยลูกใหญ่แท้วะ
แค่เองปลา
อื้อหือ เก็บผักขะแยงไปแกงใส่หน่อไม้พี่น้องเอ๋ย
อยู่ไกลใช่ไหม
หึ
ไทยตอนนั้นมันซุกตรงทางนี้
อุ้ยลูกใหญ่จนนะลุง
มันต้องงมเอาอย่างว่าแหละ
พี่ ไข่เพียบเลยทางนี้อะลุง ดอกบัวสวยไหมพี่น้อง
สายแล้วไปแอบนอนแล้ว
อืม
เข้า ดูนะ
ดอกบัวกำลังงามๆเลย
แต่เนี่ยอ้วนนะ ว่าจะปิดไม่ได้
อืม เผื่อสิได้กินเผื่อสิได้แกงพี่น้องเอ้ยออกกำลังกายพอเลย เออไข่บ่ แห้งปานใดเนาะ
ทุกอย่างที่ขวางหน้านะพี่น้องเบิ้งเน
อยู่ไรกับ ปวดหัวออกมาหาอยู่หากิน
เราเอาทุกอย่างที่ขวางหน้าเห็นไหมผักก็ได้แล้วหอยก็ได้
ผักขะแยง
อืม
กับหน่อไม้
เห็นไหมหอยก็มีนี่
เกือบสมัวบ่ได้แกงหน่อไม้กะ
นี่สวย
หอยสลีก็อ้วนๆซะ ใส่เลยลุง
ผัก
อืม
นี่
ฝากเบิ่งฝากส้มมาจบคลิปเด้อพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจเฮาเนี่ยพอได้เงินซื้อขนมให้ลูกเนาะ
นี่ก็ได้แล้วอิ่มหนึ่งพี่น้อง
ไปโรงเรียน
ได้แล้วหนึ่งอิ่ม ได้หนึ่งเวลานะ
เล่นหน่อไม้ก็ได้ส่ำนี้แหละ
ครับ
ผลเทนก็ไปเมื่อกี้เฮาบ่ได้ถ่ายเฮาอยากหาย อืมมีแต่บ่อนเขาเอาเนาะก็เลยบ่ถ่ายพอดีเพิ่นก็ไปผู้เดียวเพิ่น
ผักแยง
อื้อหือผักกะแยงขึ้นมาสวยเลยเฮ้ย
อืม
ฝากเบิ่งฝากส้มแม่เด้อพี่น้องเอ้ย ให้จบคลิปแน่ ไป พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องก็สบายดีไปแล้วท่านผู้ชม
ครั
ไป
บ
ไปข้างหน้า
เราลืมพามาส่อง